ในแฟรนไชส์ Ben 10 ก็มีฉากหลอนกันทุกภาคเลยนะครับ ดังนั้นผมจะขอยกฉากที่ผมจำได้ดี มาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันน่ากลัวยังไงนะครับ ฉากแรกขอเปิดด้วยฉากในตำนานจากตอน Ghost Freak Out ฉากที่ Ghost Freak หลุดออกมาจาก Omnitrix แล้วเผยร่างที่แท้จริง ความน่ากลัวของฉากนี้ก็ไม่ต้องบรรยายให้มากครับผม ตอนที่ผิวหนังของ Ghost Freak ฉีกขาดเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับผมชวนขนลุกมากๆเลย แถมหน้าตาที่แท้จริงของเผ่านี้ยังน่ากลัวราวกับปีศาจที่หลุดออกมาจากขุมนรก ใครที่ดูตอนเด็กก็ต้องมีเหวอหรือมีตกใจกันบ้างนะครับ ผมมาหนึ่งในนั้น ต่อมาอันนี้ขอพูดถึงฉากสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์เพราะแร่โคโลเดียมทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เปิดด้วยตอน Underwolf ฉากวัวกลายพันธุ์ ฉากที่รปภโดนแร่และกลายพันธุ์ต่อหน้าพวกเบน ความสยองก็ตามที่เราเห็นนะผม ร่างกายของวัวและรปภเปลี่ยนไปจากเดิมมาก บิดเบี้ยว น่ากลัว มีแต่ความคลุ้มคลั่ง โดยเฉพาะฉากรปภกลายร่างให้เราคนดูเห็นขั้นตอนการกลายร่าง แม้จะเห็นแค่เงาก็ครับ แต่มันน่ากลัวนะผมแหม อุ้ยแค่คิดนี่ก็ขนลุกฮะ และต่อมาในตอน Be Afraid of the Dark Growth Freak กลับมาแล้วมันยังทำให้คนทั้งโลกกลายพันธุ์โดยการยิงลำแสงโคโลเดียมใส่โลก ฉากนี้น่ากลัวกว่าตอนเปิดตัวแร่โคโลเดียมอีกนะครับ เพราะบรรยากาศของโลกเนี่ยมืดมนน่ากลัว มองไปทางไหนก็ไม่เห็นแสงสว่าง คนทั้งโลกร่างกายบิดเบี้ยวกลายเป็นปีศาจพร้อมกัน มองไปทางไหนทางไหนก็เห็นแต่ปีศาจกลายพันธุ์โคตรสิ้นหวังนะครับฉากนี้ แล้วก็โชคดีที่ว่านะหากไม่โดนแร่สักพักใหญ่ๆก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่งั้นจักรวาลนี้จะ dark เกินไป ต่อมากับภาค Alien Force ก็คงไม่พ้นกับฉากของพวก ดี เอ็น เอเลี่ยนอย่างแน่นอนครับ ผมขอยกให้ฉากที่เคนพี่ชายของเกวนโดลิน โดนซีโนไซต์เกาะหัวแล้วค่อยๆกลายพันธุ์เป็น ดี เอ็น เอเลี่ยนในตอน Max Out ขอบอกเลยว่าตอนที่ผมเห็นฉากนี้เนี่ยผมนึกถึงฉากคนกำลังกลายพันธุ์ในหนังซอมบี้หรือไม่ก็หนังไวรัสระบาดเลย มันน่ากลัวนะผม คนทั้งคนกำลังโดนปรสิตกลืนกินร่างกายอย่างช้าๆเนี่ย อุ้ยแค่คิดก็หลอนแล้ว ต่อมาในตอน Ghost Town ฉากที่วิวชาววิลแก๊กเซียถูกเซอร์สแกร์เปลี่ยนร่างให้เป็นเอ็กโตนิวไลท์ อันนี้ก็จะไม่ต่างกับตอนที่เคนกลายเป็น ดี เอ็น เอเลี่ยนเท่าไหร่นะครับ แต่จุดที่ต่างก็คือพวกลูกน้องของเซอร์สแกร์เนี่ยเปลี่ยนชาววิลแก๊กเซียให้เป็นเอ็กโตนิวไลท์ได้โคตรไวมาก ทำให้เพิ่มความน่าสะพรึงกลัวได้ดีไม่น้อยเลย อารมณ์ประมาณพวกหนังซอมบี้ที่คนกลายร่างเป็นซอมบี้เร็วๆนะผมประมาณนั้นเลย แถมเผ่านี้นี่ก็ไม่ใช่กระจอกนะผมมันไล่ล่าสิ่งมีชีวิตได้ง่ายมากเลย ขนาดวิลแก๊กเนี่ยยังเกือบน่วมมาแล้วเลย แล้วพอเมืองมีแต่เอ็กโตนิวไลท์เนี่ยก็โคตรน่ากลัวเลยผมไม่ไม่น่าอาศัยอยู่เลยสักเดียว แม้ว่าพวกตัวที่เป็นลูกน้องเนี่ยมันจะดูกระจอกกว่าเบนก็เหอะแต่ด้วยจำนวนเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้ลำบากใจกันบ้างแล้วผมอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้วิลแก๊กยังต้องเผ่นมาหาเบนเลยนะครับ ต่อมากระฉากสุดท้ายพอแล้วผมไม่งั้นผมจะหลอนเกินไปในตอนทำคลิปนี้เนี่ย ในตอน Escape from Aggregor ในฉากย้อนอดีต ฉากที่ Aggregor ไล่ดูดพลังของเผ่าเทอราสปิน คราวนี้ก็มาแนวฆาตกรโรคจิตไล่ฆ่าคนไม่เลือกครับ เพราะแอเกกอร์เปิดมาด้วยการทำร้ายเผ่าเทอราสปิน แล้วก็ดูดประชาชนดูดพลังของประชาชนคนหนึ่งจนมีร่างกายเหี่ยวแห้ง แล้วก็ยังไปจับกาลาปากัสมาดูดพลังเพิ่มอีก ฉากนี้มันฉากหนังฆาตกรโรคจิตชัดๆเลยนะผมโหดร้ายและน่ากลัวพอตัวเลย ใครที่เคยดูพวกหนังฆาตกรโรคจิตอะไรพวกนี้ก็คง get ดีแล้วผมว่าฉากนี้เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่มันจะการ์ตูนเด็ก ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม นี่เป็นคลิปที่ผมจงใจทำให้สั้นมากๆเลย แล้วก็ภาพประกอบเนี่ยจะน้อยสุดๆ คืออย่างที่บอกไปผมแค่ผมต้องมานึกถึงฉากพวกนี้เนี่ยก็โอ้โหแอบหลอนแล้วก็กลัวแล้วครับ ตอนเด็กที่ผมดูฉากหลอนๆใน Ben 10 นี้ก็มีตกใจมีสะดุ้งโหยงอยู่เหมือนกัน และไหนจะ YouTube เนี่ยจะแบนหรือจะติดเหลืองอะไรต่ออะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ขอพอแล้วก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนมีฉากไหนที่คิดว่าน่ากลัวเนี่ยก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะผม ผมจะไปอ่านแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างแน่นอนครับผม ตอนนี้ลากันไปก่อนแล้วผม สวัสดีครับ